มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ
ที่เฝ้ารับสงสารสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไร เท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้ง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
จากเจ้าชายสุขล้น
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ นัตทุคติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้ก็อากาศเย็นสบาย ตื่นขึ้นมารับอากาศเย็นๆบริสุทธิ์สดใสนะท่านทั้งหลายนะ เห็นไหมหมูนกกามันตื่นแต่เช้า ต้นไม้ใบหญ้ามันก็ยิ้มรับ ยิ้มรับลมเย็นสบาย แสงแดด แสงแดดอ่อนๆที่กำลังจะ ขึ้นสู่ขอบฟ้า แสงเงินแสงทอง เราท่านทั้งหลายก็ตื่นขึ้นมา เอาประโยชน์จากธรรมชาติ ธรรมชาติมันให้เราจริงๆนะ ใครตื่นแต่เช้าเนี่ยอู้สุขภาพดีอย่างมากๆเลยล่ะ อย่างหลวงตาตื่นมาแต่เช้าทำวัดสวดมนต์นะ บริหารจิต บริหารกายกวาดวัดกวาดวาเดี๋ยวก็ออกไปบิณฑบาตแล้วเนี่ย เรียกว่าไปไปโปรดญาติโปรดโยม เดินบิณฑบาตก็ประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตร เดินประมาณ หนึ่งพัน เมตรนะ หนึ่งพัน เมตรก็หนึ่งกิโลเมตรกิโลเมตรเศษๆได้ออกกำลังกายนะได้ออกกำลังกาย สุขภาพก็แข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้น ตื่นแต่เช้าได้รับอากาศดีๆบริหารกายบริหารใจแล้วก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง จะได้ใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์นะกับนะผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นได้ทำประโยชน์ให้มากถ้าเราสุขภาพแข็งแรงก็ทำประโยชน์อะไรต่างๆได้เยอะทีเดียวล่ะเพราะฉะนั้นตื่นแต่เช้าก้าวไปข้างหน้าทำงานแข่งกับเวลา พัฒนาตนเองให้ดีเสมอเถิด สรรพสิ่งในโลกนี้มันมันให้ประโยชน์กับเราทั้งสิ้น ญาติโยมทั้งหลายดูสิดูต้นไม้ต้นไม้ใบหญ้านี่นะที่มันเกิดขึ้นมานี่ มันรับเอาสิ่งที่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นของปฏิกูลนะเห็นไหม เราเอา เราเอามูลสัตว์ต่างๆนะซึ่งเป็นของสกปรกนี่ไปให้ต้นไม้มัน มันกินนะเอาไปใส่โคนต้นไม้ให้เอาไปใส่ปุ๋ยนั่นแหละ เอาน้ำสกปรกสกสกปรกไปลดมัน เรียกว่ามันกินของปฏิกูลกินของสกปรก แต่มันกลับเอาสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับเราให้อากาศบริสุทธิ์ ไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้นี่เย็นสบายนะเย็นสบาย นี่เรียกว่า ธรรมชาติโดยเฉพาะต้นไม้นี่ มันมันช่วยกำจัดสิ่งสกปรกในโลกแล้วก็มันให้สิ่งสะอาดแก่โลกนะอากาศสะอาด กำจัดมลพิษด้วยนะ ตรงไหนที่มีมลพิษเยอะๆนี่ปลูกต้นไม้ขึ้นนี่ก็จะเรียกว่าช่วยเพิ่มอากาศออกซิเจนขึ้นในโลกด้วยนี่เห็นไหม ต้นไม้นี่มันให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา นกหนูปูปีกก็เหมือนกันนะนกทั้งหลายนี่ส่งเสียงร้องนะปลุกคนนะ ฟังไปฟังมาก็เพลินดีเหมือนกันนะเสียงไก่มันขันอย่างนี้เพลิดเพลินมันบอกเวลาว่าเช้าแล้วเช้าแล้วตื่นได้แล้วพี่น้องทั้งหลายตื่นได้แล้วออกทำมาหากินได้แล้วเนี่ย ธรรมชาตินี่มันให้ประโยชน์กับมนุษย์เรา มองย้อนมาที่มนุษย์เราทีนี้มนุษย์เราให้ประโยชน์อะไรกับโลกเราบ้างกับธรรมชาติบ้าง ทั้งๆที่เรากินอาหารก็กินอาหารดีๆนะ กินอาหารดีๆนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าแพรพันก็ดีๆทั้งนั้นเลย นะอยู่ในบ้านดีๆนะอยู่ในบ้านดีๆเรียกว่าเอาไปเอาจากธรรมชาตินั่นแหละมาสร้างไม่ว่าจะเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนหรือแม้กระทั่งเป็นต้นไม้นะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ กินยาดีๆรักษาโรคให้หายนี่แล้วเราให้อะไรกับโลกเราบ้าง บางคนนะบางคนเกิดมาไม่ได้ให้ไม่ได้อำนวยประโยชน์ให้กับโลก ไม่ให้กับโลกนี้เลยมีแต่ทำลายโลกนะทำลายโลกยังไงก็ไป ตัดไม้ทำลายป่าทำลายต้นน้ำลำธารนะ ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็ทำตัวไม่ดีด้วยกินเหล้าเมายาเสพสิ่งเสพติดอบายมุขเป็นภัยต่อสังคมอันนี้นี่คนประเภทหนึ่งที่ไม่มีประโยชน์สร้างปัญหาให้กับสังคม แต่บางคนก็อาจจะสร้างประโยชน์ สร้างประโยชน์ให้กับมวลมนุษย์นะ ให้เสียงเพลงให้เสียงธรรมให้ความชุ่มฉ่ำให้กำลังใจนะอย่างหลวงตากำลังมาพูดก็ให้กำลังใจกับทุกคน เพื่อชี้ ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางดับทุกข์ให้กับญาติกับโยมทั้งหลายได้รับทราบเพราะฉะนั้นโลกของเรานี้ อยู่ได้ด้วยการให้จริงๆนะถ้าใครไม่รู้จักให้นะถือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่สุดในโลกของเราเลยเอาแต่ประโยชน์ไม่รู้จักให้นะ พ่อแม่เราให้ชีวิตเรานะให้อาหารให้ที่อยู่ให้เงินให้ทองให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ลูกลูกจึงเจริญเติบโตได้ครูบาอาจารย์ให้ความรู้ให้คำแนะนำนะเป็นพ่อแม่คนที่สองให้ความอบอุ่น คุณครูบางคนนี่น่ารักน่าเคารพมากเลย สมกับเป็นครูผู้มีภาระอันหนักอึ้งเสียสละ ลูกศิษย์เจ็บไข้ได้ป่วยก็พาไปหาหมอนะไปดูแลจนกระทั่งหายป่วย ลูกศิษย์ทุกข์ยากลำบากยากจนก็ไปช่วยเหลือนะช่วยเหลือแบ่งเบา นะแบ่งเบาให้แบ่งเบาภาระให้ มีน้อยก็ให้น้อยเนี่ยให้เงินให้วัตถุสิ่งของต่างๆเนี่ยเรียกว่าให้เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ให้ เนี่ยเพื่อนบ้านเราอยู่ด้วยกันนี่ เรา มีความรักมีความปรารถนาดีต่อเพื่อนบ้านก็หยิบยื่นให้เอา เอามีแกงไก่มีอาหารดีๆก็ไปแบ่งให้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขามีผลหมากรากไม้เขาก็มาให้เราบ้างเนี่ยเรียกว่า อยู่กันด้วยความรู้จักให้มีมิตรจิตมิตรใจที่ดีต่อกัน อย่างหลวงตาอยู่ได้ก็เพราะโยมรู้จักให้นะ มาให้อาหารให้เครื่องนุ่งห่มให้ที่อยู่อาศัยสร้างวัดสร้างวาให้อยู่อาศัย หลวงตาก็ให้กลับคืนเรียกว่า สัพพทานังธรรมทานังให้ทำเป็นทานกับญาติกับโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นโลกของเรานี้รู้จักให้นะรู้จักให้ เราถึงจะอยู่รอดปลอดภัยได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเผยแผ่ธรรม ท่านเผยแผ่แผ่ธรรมอันดับแรกท่านสอนให้รู้จักให้เลยเห็นไหมทานให้รู้จักให้นะคนไหนที่รู้จักให้นี่ก็เรียกว่า สละไปแล้วในจิตในใจใจก็ไม่มีความโลภไม่มีความตระหนี่แล้ว ยอดคนที่เป็นผู้เป็นตัวอย่างที่ดียอดคนที่เป็นผู้รู้จักให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้จนเรียกว่าจนฐานะตกต่ำแต่ว่าก็ไม่ยอมแพ้ ยังให้อยู่ต่อไปก็คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านให้จนหมดเนื้อหมดตัวเลยล่ะ จนเทวดามาบอกว่าหยุดหยุดให้นะท่านเศรษฐีนะ นะหยุดให้นะ อ่าหยุดให้ถ้าท่านไม่ท่านหยุดท่านจะลำบากกว่านี้หยุดให้ทานกับสมณะโคดมเนี่ย เรียกว่าท่านก็ไม่ยอมหยุดท่านก็ยังให้ยังเสียสละนะยังให้ยังเสียสละเพราะฉะนั้นการให้นี่ทำให้สังคมเราอยู่รอดปลอดภัยทำให้วัดวาเจริญรุ่งเรืองทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะยิ่ง ยิ่ง ประเทศไทยของเราประชาชนคนไทยของเรานี่ใจบุญ ใจบุญชอบทำบุญคนไทยเรานี่ชอบทำบุญมีน้ำจิตน้ำใจดีมีความเอื้ออาทรต่อกันเวลาเกิดประสบประสบภัยพิบัติที่ไหนก็แล้วแต่พากันขนข้าวขนของไปให้เป็นจำนวนมากนะเวลามีงานทำบุญต่างๆก็จะมีโรงทานเอาโรงทานไปแจกไปให้กัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ให้เรามีสติมีปัญญาในการให้พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าวิจัยทานังสุขตปสัทถังการรู้จักพิจารณาก่อนแล้วให้เป็นการดีนะอย่าให้เพราะคิดว่าอยากจะให้เท่านั้นต้องคิดว่า ให้แล้วเขาได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่าเกิดประโยชน์ไหมบางทีเราให้ไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการอย่างเช่นเขาต้องการเอาเขาต้องการอาหารแต่เราเอาเสื้อผ้าไปให้ก็ผิดวัตถุประสงค์ก็เรียกว่าไม่เกิดประโยชน์ หรือว่ามาทำบุญที่วัด มาทำบุญที่วัดวัดท่านไม่ต้องการอาหารหวานคาวเยอะแยะแต่ว่าเรามาทำเป็นจำนวนมากนี่มันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ว่าวัดไหนที่มีพระมีเณรเยอะนะแล้วก็ทำบุญเยอะเลี้ยงดูพระเณรจะได้เป็นศาสนาทายาทที่ดีนั่นก็ดีไปนั่นก็ดีก็เกิดประโยชน์กับพระกับเณรหรือการก่อสร้างในวัดในวาก็เหมือนกันนะก็สร้างพอประมาณพอเป็นที่อยู่อาศัยแต่ทุกวันนี้เนี่ย รัฐบาลสนับสนุนให้วัดนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งศูนย์รวมของชุมชนนะทำไมจึงต้องสร้างให้สวยงามนะก็เพราะว่าจะได้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนนะชุมชนก็ได้อยู่ได้อาศัยเป็นสาธารณสมบัตินั่นแหละเป็นสมบัติของชาติบางคนบอกว่าโอ้ยอย่าไปสร้างเลยวัดใหญ่โตมากมายนะก็สร้างไปเถอะสร้างมันก็เป็นสาธารณสมบัติเป็นสมบัติของประเทศชาติของเราเห็นไหมต่างชาติเขามาเที่ยวมาเที่ยวที่ไหน มาเที่ยววัดนะมาเที่ยววัดเพราะว่าวัดเป็นแหล่งเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมต่างๆประเพณีต่างๆอยู่ในวัดทั้งสิ้นศิลปะต่างๆอยู่ในวัดทั้งสิ้น นะแม้แต่พระเจ้าอยู่หัว ทุกๆพระองค์ท่านก็สร้างวัดขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งหล่อล้อมจิตใจให้กับประชาชนแต่ว่าเราก็สร้างพอสมควรตามกำลังตามกำลัง ตามกำลังทรัพย์ที่เราจะสร้างได้เพื่อเป็นแหล่งล้อมรวมจิตใจของเราเป็นสมบัติของประเทศชาติไม่ได้เป็นสมบัติของใครคนหนึ่งไม่ได้เป็นสมบัติของเจ้าอาวาสแต่การให้อันหนึ่งที่หลวงตาอยากจะส่งเสริมสนับสนุนก็คือการให้อภัยต่อกัน อย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยบางคนนี่บางคนนี่ถึงกับบอกว่าจะไม่ไปเผาผีเลยละนะโกรธมากโกรธเกลียดกันมากนะมีโยมท่านหนึ่งมีโยมท่านหนึ่งท่านไม่พอใจโยมอีกท่านหนึ่งถึงกับ อธิษฐานไว้เลยตั้งใจไว้เลยว่าจะไม่ไปเผาผีเลยล่ะก็ไม่ไปจริงๆนะ ในครอบครัวนั้นมีการตายมีการอะไรเกิดขึ้น คุณป้าท่านนี้จะไม่ยอมไปเลยนะโกรธมากเกลียดมากเพราะฉะนั้น ให้อภัยต่อกันให้อภัยเนี่ยโอ้คนที่ให้อภัย ต่อกันได้นี่ สุดยอดใจเด็ดจริงๆดูอย่างพระสารีบุตรเป็นตัวอย่าง พระสารีบุตรอัครสาวก เบื้องขวาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศทางด้านปัญญา ท่านเป็นที่รักของพระเณรทุกรูปนะครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งพระทั้งหลายจะ พระทั้งหลายจะเดินทางไปในที่ต่างๆพระพุทธเจ้าก็จะแนะนำให้ไปหาพระสารีบุตรไปลาพระสารีบุตรมีพระรูปหนึ่ง ไปลาพระสารีบุตรท่านมองไม่เห็นเพราะมันมันเยอะนะพระมาลาท่านท่านก็ไม่ได้ทักทาย พระองค์นี้นี่ไม่ศรัทธานะ ทีแรกก็ศรัทธาพระสารีบุตร แค่ไม่ทักทายเท่านั้นแหละไม่ศรัทธาเลยแล้วก็พอพระสารีบุตรลุกไปนี่ชายจีวรไปกระทบ ไปกระทบไหล่พระองค์นี้เนี่ยยิ่งโกรธหนักไม่พอใจ ไปพูดที่ไหนก็โอ้พระสาพระสารีบุตรนี่อัครสาวกเบื้องขวาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ยิงพยองจองหอง ว่าตัวเองเป็นอัครสาวก เรียกว่าเป็นคนทะนงตนไม่ยอมทักทายไปกราบไปไหว้ก็ไม่ยอมทักทายแถมยังเดินเอาจีวรมาเฉียดเราอีกนะโกรธนะโกรธ พระพุทธเจ้าท่านทรงทราบว่าพระสารีบุตรไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นท่านก็ประชุมสงฆ์แล้วก็ถามว่าสารีบุตรเธอเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเธอมีมานะว่าตัวเองเป็นอัครสาวกหรือเป็นผู้มีปัญญามากหรือ พระสารีบุตรก็บอกว่า พระท่านน่ะเปรียบเสมือนโคเขาขาด ที่จะไปต่อสู้กับโคตัวอื่นไม่ได้อีกแล้วเปรียบเหมือนเด็กจันทาน ที่มีฐานะต่ำต้อย เปรียบเหมือนกับผ้าเช็ดเท้าใครจะเหยียบจะย่ำใครจะเช็ดอะไรก็แล้วแต่นะท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าท่านไม่ได้คิดว่าตัวเองสูงส่งถึงขนาดนั้นเป็นแต่เพียงผ้าเช็ดเท้าเป็นเหมือนเด็กจันทานที่ไม่ที่มีฐานะต่ำต้อยเป็นเหมือนโคเขาขาดที่จะไปต่อสู้กับโคตัวอื่นไม่ได้อีกแล้วนะพระทั้งหลายได้ยินได้ฟังเช่นนั้น ก็พากันอ่าก็พากันเรียกว่าถ้าปุถุชนก็พากันน้ำตาไหลเลยล่ะนะเห็นได้ยินพระสารีบุตรพูดเช่นนั้นพระสารีบุตรท่านก็ท่านก็เลยพูดต่อไปว่าถ้าอ่าถ้าผ้าจีวรของข้าพระองค์ไปทำให้พระ รูปนั้นท่านเกิดความไม่สบายใจก็ขอโทษขออภัยขอขมาโทษด้วยนะเห็นไหมท่านขอขมาโทษพระที่มีเรียกว่ามีอาวุโสน้อยกว่าขอโทษขออภัยไม่ได้ถือตนถือตัวอะไรเลยนี่แหละการขอโทษขออภัยนี่มันดีมากๆเลยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเพราะฉะนั้นในครอบครัวของเราเนี่ยถ้ามีการผิดข้องหมองใจกันสามีภรรยาผิดข้องหมองหมองใจกันก็ขออภัยกันหน่อยขอโทษนะขอโทษนะไม่เป็นไร ขอโทษนะ ไม่เป็นไรพอทนได้ลืมเสียเถอะนี่เนี่ยท่องไว้เลยขอโทษขออภัยยิ้มให้กัน มิตรภาพก็จะกลับคืนมาแล้วก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างผาสุกทุกวันนี้มันฆ่ากันตีกันเบียดเบียนกันนี่แหละ เพราะความโกรธความไม่รู้จักให้อภัยต่อกันนี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลายเพราะฉะนั้นโลกของเรานี่สังคมของเรานี่อยู่ได้เพราะการให้นะเพราะการให้ถ้าปราศจากการให้แล้วเนี่ย มันอยู่ไม่ได้โลกเราก็จะเดือดร้อนเพราะฉะนั้น มาช่วยกันให้นะให้วัตถุสิ่งของ ให้ความรู้อย่าตะนีขี้เหนียวให้กำลังใจกันนะเพื่อจะได้มีกำลังใจต่อสู้ในการดำเนินชีวิตให้อภัยต่อกันอย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยบางคนนี่โกรธเกลียดนะให้ท่องไว้เลยโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ให้อภัยต่อกันนะคนที่ให้อภัยกับผู้อื่นนะสุดยอดเลยสุดยอดเลยคุณเป็นคนที่สุดยอดเพราะคุณรู้จักให้อภัยกับผู้อื่นธรรมะสวัสดีเจริญพร